การล้างผักบุ้งครับถอนมาแล้ว ใช้ ล้างน้ำหนึ่ง ล้างน้ำหนึ่งเนี่ยก็มาล้างน้ำสอง น้ำขาวจั๊วะ ของบริโภค อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวจั๊วะนะครับ มัดละโลครับพี่น้องเอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดินออกก่อน น้ำแรกเป็นน้ำสีช็อกโกแลตไปเลย มัน กว่าจะได้นะครับ จะได้มาใช้เวลาสิบแปด สิบเก้าวัน ฝนฝนนี่ งอกดีอัว
ยังไม่ถึงสิบห้าวันก้าเนี่ย
สิบโล ห่วงสารพิษแบบนี้จะ สารอินทรีย์ทั้งนั้น เรียบร้อยครับ สุดยอดขาวจั๊วะพร้อมผัด